ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ มีเรื่องคุยกัน มีญาติโยมส่งคำถามมาถึงพระอาจารย์ ว่าพระอาจารย์ การปฏิบัติธรรมนั้นเราต้องศึกษาตามที่พระพุทธเจ้าว่าหรือเปล่า ก็คือทำทานรักษาศีลแล้วก็ถึงภาวนาถึงจะได้ปัญญามา เราภาวนาเลยได้ไหม หรือว่าเราสร้างมาเรียนรู้เรื่องปัญญาเลยดีไหม เพราะว่าฟังดูเผินๆเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่าน แจงไว้นะปัญญาก็คือแค่รู้ว่าทุกอย่างเป็นอนัตตาเราก็เป็นพระอรหันต์ได้เลยไหม ไม่ต้องเรียนอย่างอื่นเรียนแต่ยอดมันเอาแต่ยอดมันมาว่ากันเลย นะเรียกว่าไม่ต้องไปเริ่มตั้งแต่ปลูก นะเอายอดมันมากินเลยได้ไหมเพราะไม่เห็นจะยากนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าอนัตตาเนี่ยไม่มีตัวตนนะทีนี้ก็ เราเรียนแค่ตรงนั้นได้ไหมก็คือเด็ดเอาส่วนปัญญามันมาเลย ก็ขอชี้แจงนะ การปฏิบัติธรรมก็คือการอบรมจิต จิตคนเราธรรมดามันหยาบ นะ มันมีอาการของจิตมันมีโลภโกรธหลงคลุมอยู่นะทำให้ใจไม่ผ่องใส เหมือนญาติโยมที่ด่วนรีบจะเรียนเอาทางปัญญาอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าประกอบด้วยโลภะเจตนา จันปัญญาที่จะเอายอดจะไม่ยอมปลูกนะไม่ยอมใส่ดินไม่ยอมพรวนดินไม่ยอมรดน้ำจะเด็ดเอายอดมากินเลยนี่เขาเรียกว่าทำเป็นมักง่าย การอบรมจิต มันไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นแต่มันก็ไม่ยากนะ ปัจจุบันนี้หลายท่านนะหลายสำนักหลายที่เลยจะว่าก็ว่าละแต่ขอติงก็ขอติง การปฏิบัติธรรมส่วนมากไม่ใช่อบรมจิตแต่เป็นอบรมขันธ์ห้า อบรมขันธ์ห้า คืออะไร คือทำให้ขันธ์ห้ามันฉลาด ขันธ์ห้าประกอบด้วยรูปร่างกายเรานะเวทนา ก็คือความรู้สึกนึกคิดนะเวทนาในความรู้สึก แล้วก็ สัญญาความจำต่างๆสังขารขันธ์การปรุงแต่งการขบคิดต่างๆแล้วก็วิญญาณคือประสาทกาย ห้าอย่างนี้คือเรียกว่าขันธ์ห้า ทีนี้ที่ปฏิบัติกันทุกวันเนี่ยก็เห็นทั่วบ้านทั่วเมืองก็ว่าปฏิบัติเพื่ออบรมขันธ์ห้าให้มันฉลาด แต่ขันธ์ห้าถึงมันฉลาดเลิศล่าแค่ไหนมันก็ตาย มันไม่อยู่ค้ำฟ้านะ กับนี้ยุคนี้พศนี้มนุษย์เรามีอายุกับอยู่ประมาณ100ปี นี่ว่ากันยาวๆ100ปีนะการอาการตกใจแต่60ปีก็แก่แล้วนะ100ปีนี่ก็ถือว่ากำไรงามแล้วนะ ฉะนั้นการอบรมขันธ์ห้า ก็คืออบรมปัญญาเหมือนที่โยมถามนั่นแหละโยมจะได้ส่วนปัญญาหยาบๆเขาเรียกว่าจินตยปัญญา ปัญญาในการขบคิดตาม บางที่นะบางที่ประกาศปรามาส บริษัททั้งสี่ นะมีภิกษุภิกษุณี นะคารวาสนะเรียกว่าคารวาสญาติโยมทั้งชายทั้งหญิงนะสี่แผนกด้วยกันว่าไม่จำเป็นต้องบวชนะ บวชทำไมนะ สถานปฏิบัติธรรมทำให้ศาสนาเสียหายอันนี้คือเราพวกกินยอดมาพูดนะปฏิบัติธรรมโดยที่เหมือนตาบอดคลำช้าง ไม่รู้อันไหนยอดอันไหนโคนมันไม่รู้ไปจับว่าโอ้อันนั้นเป็นอนัตตานะพอมีคนสอบถามเราก็เดือดร้อนใจทันทีเพราะว่าทำไมโง่กันจังทั่วแผ่นดินทำไมโง่กันจังทำไมไม่เข้าใจว่าอนัตตาปฏิบัติทำไมใครปฏิบัติสติเป็นอนัตตาใช่ไหมถามเหมือนแผ่นเสียงตกร่องการปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องอบรมจิต ไม่ใช่อบรมขันธ์ห้า จิตกับขันธ์ห้าเนี่ยมันต่างกันยังไง จิตเดิมแท้น่ะมันไม่มีกิเลสมันมีแต่ความโง่ ส่วนขันธ์ห้าเอาเป็นว่าคุยถึงขันธ์ของคนแล้วกัน ขันธ์ของคนขันธ์ของมนุษย์เราเนี่ยนะมันก็มีรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ขันธ์ห้าตัวเนี้ยเป็นห้องเป็นคูหาให้จิตได้มาอาศัยอยู่ ถ้าเราจะอบรมเพื่อมรรคผลนิพพานเพื่อพ้นกิเลสให้อบรมจิตอย่าไปอบรมขันธ์ห้า การอบรมจิตอบรมจิตยังไงเวลาเราเดินจงกรมหรือภาวนาเนี่ย เวลามันมีทุกขเวทนาทางกายขึ้นมาเช่นปวดขึ้นมาแล้วจิตมันจะหนีไปบำบัดให้เราบอกจิต หยุดก่อนจิตดูก่อนลองเชื่อพระพุทธเจ้าดูสักก่อนสิสักครั้งหนึ่งทนหน่อยดูอาการปวดเป็นยังไง เมื่อดูสักพักหนึ่งก็จะเห็นโอ้ปวดเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งชื่อให้มันเนี่ยมันไม่ได้ว่าปวดนะมันเป็นอาการหน่วงๆขึ้นมาเฉยๆแล้วมันก็สลายหายไปนี่เขาเรียกว่าเห็นอนัตตา ไม่ใช่ไปท่องเอาอภิธรรมมาว่ากันอนัตตาอนัตตาโดยที่เจ้าของไม่เห็นคือว่าอบรมขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันฉลาดแต่จิตมันโง่เหมือนเดิมเกิดตายเกิดตายเหมือนเดิมพศนี้นะตั้งแต่มีเทคโนโลยีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สื่อสารออนไลน์ไปนะ กิเลสมันยึดครองหัวใจคนไปหมดเพราะอะไรปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติมันง่ายนะไม่ต้องเหนื่อยเหงื่อไม่ต้องออก นะคือว่าเหงื่อไม่ต้องออกเลยสักนิดนะปฏิบัติให้ขันธ์ห้ามันเด็ดยอดมาเลยนะไตรปิฎกมี3ตะกร้าเอามาตะกร้าเดียวตะกร้านั้นก็คือปิฎกแปลว่าตะกร้าอย่าเพิ่งงงนะไตรปิฎกคือ3ตะกร้าความรู้นะในพุทธศาสนา เอาอภิธรรมมาพูดกันอย่างเดียวเอายอดมัน นะ นี่ขัดกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าแสดงธรรมมันต้องแสดงธรรมไปตามลำดับไม่หยิบเอาแต่ยอดมากินกันแล้วแบ่งกันแล้วไม่ต้องปลูกหรอกเรายอดมันอร่อยดี นี่เขาเรียกว่าอบรมขันธ์ห้า แต่จิตยังโง่อยู่ การอบรมจิตเนี่ยยกตัวอย่างสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ย เดินก่อนเอาจิตไปไว้ที่กายก่อนนะเอาสติไปไว้ที่กายนะ เมื่อเอาไว้ที่กายสักพักหนึ่งเวทนาจะเข้ามาเวทนาก็คือปวดแข้งปวดขานั่นแหละ แล้วเราอย่าเพิ่งหนีนะเวลาจะหนีปั๊บให้สติไปสำทับจิตว่าน้องอย่าเพิ่งหนีน้องดูก่อนนะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไอ้เวทนาก็ไม่เที่ยงนะดูสักพักดูด้วยความตั้งมั่นปั๊บสักพักเวทนามันโอ้มันเป็นอนัตตามันไม่มีตัวตนอยู่จริงๆอันนี้ก็เรียกว่าเห็น นะอันนี้ก็เรียกว่าจิตมันเห็นนะ จิตมันเห็นเพราะมีสติไปสั่งสอนมันนะทีนี้พอ ลักษณะมันปวดแข้งปวดขาปั๊บจิตปรุงแต่งฟุ้งซ่านอู้เราเป็นอะไรเดี๋ยวจะ ร่างกายนี้ต้องใช้เน็บจะกินเดี๋ยวหัวเข่าจะเคล็ดเราเลิกภาวนาดีกว่าอันนี้ก็เราเห็นปรุงแต่งของจิต พอจะเลิกจะลุกปั๊บสติบอกน้องอย่าเพิ่งลุกไอ้ตัวจิตมันปรุงแต่งอย่าไปเชื่อมันมันเป็นสภาวะที่ไม่เที่ยงหรือเป็นอนัตตาที่สุดแล้วมันจะสลายหายไปพระพุทธเจ้าบอกอย่างนี้ เมื่อเราฟังเสร็จโอ้จิตฟังแล้วโอ้จริงอย่างพุทธเจ้าอย่างนั้นเนี่ยพิจารณาอย่างนี้ตามลำดับไป พอพิจารณาตามลำดับก็จะเห็นว่าโอ้ไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันไม่เที่ยงเราดันไปเชื่อไอ้ขันธ์ห้ามันมาบอกเป็นอนัตตาอนัตตาก็เลิกที่ไหนได้ตัวเองขี้เกียจนั่นเรียกว่าบารมีไม่เต็มพละทั้งห้าไม่สามัคคีไม่สมบูรณ์นะศรัทธาพละพร่องไป นะ โดยเฉพาะวิริยะนี่ไม่มีเลยนะทานบารมีไม่มีเลยเพราะทำบุญแล้วเสียเงินเสียทอง ไอ้พวกที่ไม่ทำบุญทำทานก็ว่าทำบุญทำไมไม่ใช่ตัวตนต่างๆเนี่ยมันขี้เหนียว จริงๆแล้วคือขี้เหนียวอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นพอสละออกไปมันเจ็บใจอุตส่าห์หาทรัพย์มาได้แล้วต้องอดนี่นะไม่เห็นกิเลสตัวเอง นะอย่างน้อยๆถึงไม่มีศาสนาเราก็เมตตาค้ำจุนกันนะมัน คำว่าเมตตานี่ไม่มีอะไรเสียหายเมตตานี่ไม่มีอะไรเสียหายเลยแค่วัดว่าคุณขี้เหนียวแค่ไหน ไอ้ขันธ์ห้านะมันขี้เหนียวแค่ไหนนะ มันไม่อยากทำบุญทำทานนี่เรียกว่าปฏิบัติไม่เป็น เรียกว่าปฏิบัติไม่เป็นแล้วก็มาโฆษณากัน ปฏิบัติไม่เป็นกันเห็นไหมในการปฏิบัติมันก็มีลำดับของมันถ้าญาติโยมปรารถนาจะเด็ดเอายอดมากินเลยเรียกว่าเอาอภิธรรมมากินเลย ไปเรียนเสร็จ กิเลสไม่รู้เรื่องเราหัวเราะเอามันมีแต่ตัวแต่ตนขึ้นมา อันนี้ก็ปฏิบัติแบบใจไม่สะเทือนนะอยู่แต่ในห้องแอร์ปรับให้25 องศาเย็นๆสบายๆนะ ให้จิตไม่ดิ้นรนบ้างพวกนี้ตกนรกทั้งหมดเพราะว่าปฏิบัติด้วยโมหะนะโมหะนี่บนว่าเรียกว่าตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักโดยที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว อยู่ใช้ชีวิตไม่ได้ยินเสียงนกเสียงกาได้ยินแต่เสียงใจตัวเองหรือเต็มที่ได้ยินแต่เสียงสมาธิ ความนิ่งสงบของใจตัวเองเพราะอะไรเพราะมาตั้งโปรแกรมคิดว่าสิ่งอื่นผิดหมดถูกแต่เราคนเดียวฉะนั้นเมื่อได้ยินสิ่งอะไรก็เรียกว่าไม่ใช่ไม่ได้ยินแต่ตั้งใจไม่ได้ยินตั้งใจไม่ฟัง อย่างนี้ก็เรียกว่าติดบกพระพุทธเจ้าเรียกว่าติดบกอาสมิมานะอาสมิมานะเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งอย่างเดียวนะถ้ามานะอย่างเดียวเนี่ยก็เรียกว่ามีด้อยกว่าเสมอกันหรือสูงกว่าแต่อาสมิมานะเนี่ยคิดว่าข้าแน่คนเดียว เมื่อข้าแน่คนเดียวเสร็จแล้วก็เรียบร้อยก็จองไปเหมือนไม้ที่มันติดนะติดบกมันไหลไม่ถึงแม่น้ำไหลไม่ถึงปากแม่น้ำนะเพราะมันติดบกไปติดตัวเองนะ อันนี้นะก็เรียกว่าปฏิบัติแบบ ตามลำดับนะมันจะทำให้ใจเราค่อยๆชำระทานเนี่ยชำระจิตชำระความขี้เหนียว ศีลเนี่ยชำระความโกรธ นะ สมาธิเนี่ยชำระกามนะมันค่อยชำระตามลำดับไปจากของที่หยาบจนถึงของที่ละเอียดไป สรุปแล้วปฏิบัติต้องเป็นขั้นเป็นตอน อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าโอ้ถ้าขั้นตอนก่อนเราเคยเป็นฤาษีมาหลายชาติเราถึงขั้นสมาธิแล้วชาตินี้มาปฏิบัติต่อได้เลยอันนี้มันก็อีกอย่างหนึ่งอันนั้นส่วนรายละเอียดแต่การปฏิบัติต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะถ้าเรามีสมาธิดีแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงนะอย่างตัวพระอาจารย์ในเรื่องสมาธิไม่ต้องห่วงนะ พระอาจารย์นั่งสมาธิได้ฌานสี่ตั้งแต่ท่องอิติปิโสไม่เป็นอันนี้พูดกันไว้เพื่อจะเป็นปุคลาธิฐานยกตัวอย่างคนอื่นมันมีแต่ยกผิดยกตัวเองนี่แหละนะมันถึงจะยกถูก นะฉะนั้นแล้วสรุป ญาติโยมจะปฏิบัติ ต้องชำระจิตค่อยๆไปให้เป็นไปตามปาฏิโมกข์ ที่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้นะก็คือละชั่วก่อนก็คือถือศีลนั่นเองทำกุศลให้ถึงพร้อมให้จิตใจมันเบามันบางสักหน่อย แล้วก็ชำระจิตตนให้ขาวรอบชำระจิตต้องเห็นจิตไม่เห็นจิตก็เรียกว่าปฏิบัติแบบตาบอดคลำช้างลูบๆคลำๆเอา ไม่เห็นว่าตัวช้างมัน ลักษณะยังไง นะแล้วก็เที่ยวสั่งสอนว่าช้างเหมือนเสาบ้าง เพราะไปชำเจอขามัน ว่าช้างเหมือนไม้กวาดบ้างไปคลำเจอหางมันอันนี้คือว่าไม่รู้จักช้างไม่รู้จักธรรมะแล้วมาโฆษณา เอาละวันนี้ก็แค่นี้ปฏิบัติให้ตามลำดับลำดาไป อ้าวก็เจริญพร